สองกิโลทำได้สี่เมนูเลยเหรอเสือ
กุ้งสองกิโลทำได้สี่เมนู ไม่ได้จับให้หน่อยเพราะมันจะต้องไม่เอาน้ำลงมา เราไม่มีอะไรสะเด็ดน้ำ
ไม่ต้องให้มีน้ำเลยบ่
อืมมันจะได้ แห้งๆมันต้องแห้งๆอย่างนี้เลย
แล้วมันจะสุกไหมถ้าไม่มีน้ำ
อันนี้คืออะไรเมนูอะไรกุ้งคั่วเหรอ
อืม
ไม่ถ้าเราไม่มีน้ำมันจะนั่นไหม
อืมเราต้องคั่วแห้งๆ
พอแล้วไว้ย่าง
เอาไปย่างด้วยเหรอ
จ้า
เอาไปย่างด้วยเหรอ
ก็เอาไว้ย่างสิคะ
เลี้ยง
เอา
อยากกิน
ไปกับแม่เลย
เหรอ
ย่าง
อ๋ออยากกินย่างด้วยเหรอ
ไม่ไม่ตามแม่ไปนะ
จ้า
อยากกินย่างใช่ไหม
ไม่ตามแม่ไปมาเฝ้าแล้วก็
จ้า
เอาไปย่างแค่นี้พอ
มาเฝ้าแล้วก็
<laughs> เอฟ ซี
ทำเสร็จนับตัวได้แล้ว
กุ้ง นะ กุ้งเรามีสองกิโลนะฮะแต่ว่าเราต้องแบ่งทำสี่เมนูนะฮะก็ต้องเข้าใจเนาะเพราะเราอยากกินหลายๆแบบนะฮะ ฝาก็ไม่มีนะ <laughs> ฝาปิดก็ไม่มีนะฮะ
เราต้องปิดฝาด้วยบ่
ตามหลักแล้วมันต้องปิดฝา
โอ้ย
แล้วก็ใส่เกลือแล้วก็เนยโปะไป
เหรอ
อืม
โอ้ยเราไม่รู้อีกเนาะเคยแต่คั่วแบบใส่เกลืออย่างเดียว
อืม ทำไมถ้ามีเนยมันก็ทำให้หอมกรุ่น
ก็เคยแต่เขาทำขนมไง
อืมนั่นแหละ
เคยแต่แบบเห็นแต่เขาเฮ็ดขนมโอ้ยเนาะข่อยก็กล้องข่อยก็ถือไปถือมาใหญ่ไปหามันมันย้อนแสง มันย้อนแสงมันไม่ชัดเจนนะคะเอฟซี
เวลาใส่เกลือนะ บางคนไม่รู้ใส่ไปทีเดียวมันก็มีทั้งส่วนที่เค็มส่วนที่จืดใช่ไหม
โอ้ถูก
เออนะซึ่งเป็นการใส่เกลือที่ผิดวิธีนะครับผม
ต้องใส่ยังไงล่ะ
นะในฐานะที่เป็นเชฟมาในจากต่างประเทศนะฮะในเวลาทาใส่เกลือนะฮะนี่ครับ นี่นะฮะเวลาใส่เกลือนะครับเวลาใส่เกลือนะฮะให้ทำแบบนี้นะครับผม นี่นะฮะ
ต้องลูกเล่นขนาดนั้นเลยบ่
นี่นะครับผม นี่นะ
โอ้ยเนาะ
เวลาใส่เกลือให้ใส่แบบนี้นะฮะไม่ใช่ว่าอยู่ๆอยากโรยใส่ก็ใส่นะฮะ ขอให้ขอให้เพิ่มลีลานะทุกคนนะฮะ นี่เวลาใส่เกลือนะฮะ นี่นะครับเวลาใส่เกลือนะฮะ
ถ่ายคลิปเก็บง้อให้ เอฟ ซี ดูเห็นแต่ท้องฟ้า
อ้าวทำไมอ่ะ
อ้าวก็กล้องมันกล้องมันอันมันอัน เวลาเขาตั้งไว้เนาะมันอันนั้นไปเองนะ
อ่านะฮะเอฟซีช่วยกันใส่เกลือครับ ฮะเกลืออยู่นี่นะฮะอ่ะ
มันก้มลงไปก้มลงไปได้เห็นแต่ท้องฟ้า
ช่วยกันใส่หน่อยช่วยกันใส่หน่อยครับ นะฮะช่วยกันโยนใส่กระทะให้พี่เสือหน่อยเร็ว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 หยิบหยิบหยิบคนละคนละเม็ดสองเม็ดโยนใส่กระทะให้พี่เสือหน่อย
โอ้
มีส่วนร่วมในเมนูนี้ด้วยกันหน่อยนะฮะมีส่วนร่วมกันหน่อยเร็ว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 
ย
อ่าอ่าอ่าใส่เกลือใส่เกลือใส่เกลือ มีส่วนร่วมหน่อยแล้วมีส่วนร่วมหน่อยช่วยกันช่วยกันทำมาหากินแล้วเร็วเร็วเร็ว อ่ะคนละเม็ดสองเม็ดจับโยนจับโยนจับโยนฟิวฟิว
โอ้ยเสือก็ ทำไปได้
ฟิวโอ้ย
อ่าแล้วแว่นค่อยหายไปไหนล่ะ
อ่ะใครยังไม่ได้หยิบเกลือบ้างเอ้า อ่ะท่านใดยังไม่ได้หยิบเกลือครับท่านใดยังไม่ได้หยิบเกลือหยิบเลยหยิบใส่หยิบใส่หยิบใส่ นะครับอ่ะเดี๋ยวเร็วเร็วหยิบใส่หยิบใส่
อยู่
ฟิวโอเค
เสือ เสือ เสือเสือเสือแว่นตาหาย เออแม่หนิงค่อยไม่ได้ลงเงิน โอ้โหค่อย โอ้เมื่อคืนนี้ว่ะ
อ๋อไม่รู้ด้วยนะ
ไม่เห็นที่แถวนั้นบอกกองที่อยู่ใต้นั่นแหละ
ไม่
ป๊าดเสือ
ไม่
ฮะ
ดูแม่ดาจะทำอะไร
ทำอะไรนี่
ฮะ
โอ
แม่ดาจะทำอะไรเสือรู้ไหม
้คั่วกุ้งเลยนี่
ครับผมสวัสดีครับช่างตั้มครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้บอสนาทีจัดให้นะฮะ
โอ
กำลังจะมาชาร์จแบตคิดว่าตัวเองยังไม่ได้เก็บ
้ คั่ว ทำเมนูอะไร
มีสี่เมนูครับผม
กำลังว่าจะไปชาร์จแบต
กุ้งแช่น้ำปลา
โอ
ลืมไปว่าตัว้เองเก็บแล้วโอ
กุ้งคั่วเกลือ
โอ้
้ยหนอ
กุ้งเผาแล้วก็ส้มตำกุ้งสดครับ
นั่นละ
โอ้ส้มตำกุ้งสดหลายเมนูเนาะโอ้นะครับ
สี่เมนูนะฮะ
อุ้ยหอมหอมหอมเสือ
ครับผม
หอมจริงๆหอมจริงๆ
หอม
อ่านะฮะใส่เกลือนะครับผม
เอาหยอดลงไปนะครับ เอฟ ซี บรรยากาศก็เงียบเหงาพี่น้องเอ้ยนะครับ
นะฮะ
มีจัดนะครับ
เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ
เงียบเหงามิดจัด
อืม
คือถ้าเราใส่ใจในการใส่เกลือให้สวยๆมีท่าดีๆกุ้งก็จะสุก
ใส่เยอะๆพี่เสือเกลือนะ
สุกสวยงามนะครับ อือหือสวยมาก อือหือ สีสวยสีสวยนะฮะ
บรรยากาศพี่น้องเงียบเหงานะครับ
ไม่เหงาไม่เหงาเราอยู่กันหลายคน
หลายคนก็หนึ่งสองสามคนนะครับไม่เหงานะครับ
เห็นไหมฮะสีสวยมากเลยนะ
อืม
นะครับ
สวย
เห็นไหมครับ
เหมือนเมื่อก่อน
เห็นไหมครับ
พอแล้วเสือมันจะสุกกว่าเกินไปไม่อร่อยนะเสือ
เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ดูใกล้ๆก่อนนะฮะ
สุกเกินไปไม่อร่อยนะเสือ
โอ้ยอ่านคอมเมนต์ไม่ได้เลยหาแว่นไม่เจอเลยเสือเอ้ยไม่รู้ไปวางไว้ไหม
โอ้เสียงดังปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งทำอะไรเนาะฝั่งนี้นะครับ
ตอนนี้เราไม่แน่ใจว่ากุ้งสุกหรือยังนะฮะวิธีการง่ายที่สุดเลยนะฮะ
คุณอะไรเนาะพี่เสือ
ให้เอามือไปแตะที่กระทะครับผม
โน
ถ้ามือพอง
กุ้งสุก
โอ้ย
กุ้งสุกนะครับ
ไม่เอาแล้ว
ขอเชิญญาติหนิงนะฮะมาลองสัมผัสดูนะครับผม
ขึ้นนะคะ
ไม่เอาแล้วไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง
ไม่เอาเหรอฮะ
พี่เสือ
จะสุกไม่สุกก็กินเลย
เอฟ ซี บอกว่าอ้วนขึ้นนะเสือ
โอ้
ให้หัวใจพลังบวกอันนี้ก็ให้หัวใจพลังบวกนะคะ
ก็เอฟซีอ่ะเลี้ยงทุกวันไง
อืม
โอ้ทำอะไรพี่เสือ
อ้าวมาไม่ทันเหรอฮะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาไม่ทัน
ใส่เกลือให้ด้วยครับถ้าจะถ่ายคลิปต้องใส่เกลือด้วยครับ
โอ้
เร็วๆ
ฮะ
ครับต้องใส่เกลือด้วยนะฮะต้องมีส่วนร่วมต้องโยนมาจากลูก
ใส่ ใส่ตรงนี้เหรอ
อ่ะมันจะไม่เค็มบ่มันจะไม่เค็มบ่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ คุณต้องโยนมาครับ คุณต้องโยนมาครับนั่นแหละถูกต้องโอ้โห
โอ้ โอ้ต้องมีส่วนร่วม
ต้องมีส่วนร่วมครับ
โอ้ อันนี้กุ้งอันนี้เจ้าได้แต่ใดมา
บอสนาทีจัดให้มาสองกิโลครับผม
โอ้โห
โอ้ แม่พีถึงกับโอ
โอ้โห้ คั่วเลย ไม่ต้องย่าง
มามากินด้วยกันนะมีมี
เราทำสี่เมนู
เหรอ
เออ
ทำอะไรบ้าง
กุ้งคั่วเกลือกุ้งย่างกุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็ส้มตำกุ้งสด
โอ้โห
สองกิโลกุ้งสองกิโลทำได้สี่เมนู
จะมีส้มตำกุ้งสดด้วยนะ
แล้วเสือเป็นคนทำเองหมดเลยบอก
อ่าพี่เสือจะทำสองเมนูครับผม
บอก
ครับ
ย่าง
ที่เหลือก็ให้คนอื่นทำบ้างนะฮะ
แล้วแล้วยังไงเราเราเรามาแข่งกันกินหมดหรือยังไง
อ่าเห็นจะแข่งกันไม่ได้นะฮะต้องแจกกันกินคนละสองสาม
ถ้าถ้าแข่งกันนี้แม่ดารับสมัครเป็นคนแรกเพราะว่าชอบกุ้ง
ถ้าถ้าแข่งกินเนี่ยคงจะไม่ทันเนาะ
ถ้าแข่งกินนะฮะคนสมัครก็น่าจะหมดหมู่บ้านกกอกเรานี่แหละฮะ
<laughs>
โอ้
เสือพอแล้วเสือ
พอแล้วเนาะ
สุกเกินไปก็ไม่ได้เออ
หอมมากหอมมาก
หอมมากนะฮะเพราะว่าเรามีเทคนิคในการใส่เกลือนะฮะ
อืม
กุ้งมันสดมากเลย
ส่วนแม่ดาจะถนัดย่างเด้อแม่ดาจะย่างกุ้ง
สดและตัวใหญ่ด้วยแม่พี
สดมากเลย
เด้อ
ทั้งสดทั้งตัวใหญ่ด้วย
นะเนี่ย
กุ้งสดๆนะฮะบอสนาทีจัดให้นะครับ
อืม
ขอบคุณบอสนาทีนะฮะ
ของฝากจากคนตกค้างแม่พี
ฮะ
ของฝากจากคนตกค้าง
ขอขออะไรใส่ละไม่ได้
โอ้ของฝากคนตกค้าง
ฮะ
เอาอะไรมาใส่เร็ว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 
เอาอะไรมาใส่ของเราก็เก็บไปหมดแล้ว
ถาดนั่นแหละเอาถาดนั่นแหละ
ไหนอะ
ไหน
นี่ไงถาดคว่ำอยู่น่ะ
นี่เด้ถาดคว่ำอยู่นี่
ถากความเหรอเอามาเอามา
อันนี้มันเป็นพลาสติกนะใส่ได้ปะ
ได้ใส่ได้มันไม่ร้อนหรอก
มันร้อนมันมีเปลือกไม่เป็นไร
ใส่อันนี้ดีกว่าเนาะ
ไม่ได้
ไม่เป็นไรเอาไปล้าง
มันเปียกก็ใส่ได้
โอ้เร็วเร็วเร็วกุ้งไหม้แล้วกุ้งไหม้แล้วกุ้งไหม้
ก็เอาไปล้างไง
ก็เอาไปล้าง
เพราะว่าอันนี้มันเป็นพลาสติก
เอออันนี้แหละอันนี้แหละไปล้างมันจะได้ดูเต็มเต็มโอเคสวยงามนั่นแหละ
วันนี้ก็เช่นเดิมร้อนเหมือน ร้อนเหมือนเดิมอีก
ร้อนแดดของเรา
ร้อนเหมือนเดิมคือเก่า
โอ้สีกุ้งกับสีเสื้อมันสีเดียวกันแล้วตอนนี้
อืม สุกมากแล้วกุ้ง
สีกุ้งกับสีเสื้อนะฮะเป็นสีเดียวกันแล้วนะฮะตอนนี้นะครับผม
พอแล้วไม่ได้เอ้ย
เอาไม่ได้มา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 
ให้มันแห้งๆไปโลด
ฮะ
ให้มันแห้งๆไปโลด
ไม่เป็นไรเอาเสื้อไม่ได้เช็ดเลย
เอาเสื้อไม่ดาเซ็ตเลยว่ะ โอ้ย เดี๋ยวยกลงไว้ก่อนยกลงไว้ก่อน
ก็นี่ไงจะหาอะไรยกเนี่ย
นี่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 
เอามาผ้ามาผ้ามาผ้ามาโอเคเอามามามา โอเคเอามามายกลงก่อนยกลงก่อน
มายกลงก่อนยกลงก่อน
โอเค
เดี๋ยวมันไหม้
เสร็จแล้วเราก็จะย่างนะฮะเมนูถัดไปนะฮะ
สุกเกินไป
เดี๋ยวเราต้องย่างอันนี้ให้แห้งก่อน
ถือก่อนเสือ
แป๊บเดียวก็แห้ง
ถือก่อน
ไม่ต้องเช็ด
นู่นบอสมาแล้วนู่น
ให้ให้ให้เห็นกุ้งด้วยให้เห็นกุ้งด้วย เอา
ถ้ามันแห้งทุกอย่างก็จะ
ค่ะ
ได้แล้วบอสนาทีได้หนึ่งเมนูแล้วเด้อ
อ้าว
เสร็จแล้วหนึ่งเมนูนะครับตอนนี้นะฮะ
ไหน
นี่ครับผม
ไหน
ทำอะไร
กุ้งคั่วเกลือนะฮะเมนูที่หนึ่งนะครับ
เหรอ
เมนูที่สองสามสี่กำลังจะตามมาครับผม
แล้วทำอะไรอ่ะ
ก็ตากให้แห้งย่างให้แห้ง
อัง
อังให้มันแห้งเพื่อจะใส่
ย่างให้แห้งนี่แห้งแล้ว
มันสุกไหมนี่ต้องชิมดูก่อนว่ามันสุกหรือเปล่า
โอ้โห
ทำอะไรทำอีกเอาให้ไงต่อ
มีแผน
ตากให้แห้งให้แห้ง
บอสต้องชิมดูก่อนว่ามันสุกไหม
อ่ะก็ถอยออกจากกล้องด้วย
อ่าได้แล้ว
มีไว้ก่อนครับ
ต้องชิมดูก่อนนะว่าเขาทำสุกหรือเปล่า
ไป
โอ้ใครดีครับ
เฮ้ย
โอ้
นี
มา
่
โอ้โห
ตามมามา
นี่นะคะ เอฟ ซี จ๋านะคะนี่
นี่ครับลิงนกใจกุ้งกันดู
แล้ว
กุ้งนะคะตอน
ตำก็มาสิครับ
แล้วไอ้ตัวย่างเราจะทำยังไงเนี่ย
นี้ก็จะมาย่างนะคะ
นะ
ย่าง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 
ไอ้ตัวย่าง
ย่างใหม่คั่วไปเลย
ฮะ
ฮะ
มันจะได้ไว
เอาสั่งงานไม่ต้องย่างอ่ะ
เออไม่ยากแล้ว
นะคั่วคั่วคั่ว
คั่วให้หมด
เออ
คั่วให้หมด
ล้างใหม่ไหมกระทะเราล้างใหม่ไหม
เออ
ไม่ต้องล้าง
แล้วล้างได้เลย ได้เลย
ครับผม
เออเขาตำก็มา
อ่าได้กินพร้อมกันเลยเนาะ
กว่าชิ้นเสื้อก็ได้ มากินกุ้งด้วยกันดิ
เอาแม่เบน
โอ้ครับครับ
กุ้งคั่วส่วนร่วมหน่อยครับมาใส่เกลือด้วยครับ
โอเคโอเค เออมาสนุกหน่อยเร็ว
ไม่ถ่ายไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอา
ใส่แบบโยนนะ
นะไม่ใส่อย่างนั้นคุณต้องโยนเข้าไปครับผม
โอ
โยน้นะ
ต้องมีลีลาท่าโยน
ใครโยนหลุดจากกระทะไม่ได้กินโอเค
โอ
ดูการทีม
้
อาย่าวันนี้
น่าจะให้
อ่ะ
มีส่วนร่วมด้วย
ดี เออน่าจะให้ดีต้องโยนมา
ลองให้ย่าโยนด้วย
ต้องโยนมานะ
จากบ้านแม่มาต่อยนะ
ต้องโยนมานะย่าโยนให้โดนนะ
เออ
อ๋อ
โอ้ยันเทพขนาดนะ
อ่ะต้องโยนไกล
ไปครับ
มาเดี๋ยวแม่ดาลองโยนสิว่าจะมันจะลงหม้อไหมนี่
โอ้ยจะโยนหลายมันเค็มได้
โยนครับทุกคนครับเมนูครับโอ้โหโยนครับโอ้โห
โยนโยนโยนย่าโยนโอ้โหโอ้
กุ้งคั่ว
โอ้โหครับ
คั่วกุ้งเนาะ
นี่ครับ
เขาเรียกว่าคั่วกุ้งเนาะ
ควบกุ้งควบกุ้ง
เดี๋ยว
นอนมาร
เดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งสองสาม
ถ้าใส่หมดนี้คงจะกินไม่ได้
ของอร่อยที่นี่
ก็
แล้ว
นะคะ
คือ
เมื่อกี้นี้ยาก
ต้องมีลีลาหน่อยนะฮะในการทำกับข้าวนะทุกคนนะมันจะได้มีอะไรมีสีสันไม่น่าเบื่อเนาะ
ยาก โยนเกลือไปนะครับ
อร่อยยันหัว
อร่อยยัง
อร่อยยันหัว
เอา ลอง
เออหัวมันอยู่ไหนหัวหัวหัวมาหัวมา
คนละตัวคนละตัวนะ
โอ
ไม่ได้หัวอยู่ไหนหัวเอามามาใส่รวมกันแล้วแล้วแล้ว
้ เอาหัวใส่เลยแล้ว
พอแล้วพอแล้วเก็บแล้ว
ไม่เค็มไม่เค็ม
มา
พอแล้วมันเค็ม
ขนาดบอสตำส้มตำยังไม่เค็มเลยยังอร่อยสุดยอด
โอเค
โอ้โหเชิญครับนี่ครับ
นัว
เอฟ ซี ทั้งสิบหกคนครับสิบร้อย
ขออนุญาตลงคลิปนะครับ
หนึ่งสามครับ
ทานหมด
บรรยากาศตอนนี้นะครับที่กกอกนะครับ
เป็นเทคนิค ต้องให้เค็มๆนะฮะจะได้หมดช้านะฮะอ่ะดังนั้นใส่อีกใส่อีก
นี่ครับ
ทางตกไปออก
เอฟ ซี เอฟ ซี โอ้โหบอสกินแล้วบอสกินแล้วโอ้โห
อืม
อร่อยสุดยอด
ครับ
โอ้ยอ่ะนะครับนี่คือบรรยากาศสีสันความสนุกจากตลาดน้อยลุงพลนะฮะสนับสนุนโดยบอสนาทีนี่เองนะฮะ
เค็มนะครับ อืม
กุ้งสดหวานมาก
เนื้อหวานฉ่ำ
กินยันหัว
อืม
กินได้หมด
ปลานกมาแล้ว
วันนี้ตลาดน้อยคึกคักนะฮะ
ครับครับ
ไม่เงียบเหงานะครับ
ข้าวคงกินหมดกระติบแล้วล่ะ
อืม